สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Run อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่น 4 จักรพรรดิบากี้นะครับ ผมก็อัพไปเลยแหละเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ที่ผมเล่นบากี้ดิผมไม่ได้โยนนะแต่ผมอยากให้เกมนี้นะครับมันแบบมันดูไม่น่าเบื่อ มันมีแต่ meta เดิมๆผมเห็นแล้วผมยังเบื่อเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นเลยพิสดารให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แพ้ เรื่องแพ้ชนะนะครับ เอาไว้ที่หลังเอามันไว้ก่อน
Nice.
ตอนนี้ผมกำลังนึกอยู่นะครับ ว่ากูจะชนะยังไงดี มันจะชนะยังไงอยู่เนี่ย มา เดี๋ยวผมไปดึงธงดีกว่านะ
私は常に真剣なんだよ。
เพราะว่าถ้าไปทำสู้กับคนอื่นเขาไม่น่าจะไหวนะครับ ผมดึงธงก่อน มีมาเจลแลนด้วยว่ะ ตัวเรา skill มันแบบ
これはどうかな。
skill มันก็ไกลอยู่นะ
私は常に真剣
ยิง ปิ้ว เอาโดนด้วยท่าปั่นบากี้ นี่ไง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 เป็นไงแล้วสี่จักรพรรดิเดี๋ยวกูหนีกัน เฮ้ยเปโลลินเปโลลินเปโลลิน นี่ไงเปโลลินเฮ้ยกูแข็งบากี้ เออขอบใจครับลุงโอ้ย อะไรวะหน้าไคโด วันนี้ผมเอาสโมเกอร์ชายผู้จับ จักรพรรดิได้มานะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยดึงเลยดึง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  ตอนนี้เหมือนเราจะได้เปรียบอยู่นะครับเรื่องการเงินน่ะ
さっさとケリをつけろ。
โอ้โหโดนยึดอีกแล้วว่ะ ไปเลยทาชิงิ
どもと慣れ合うな。
ทาชิงิกูฟันลมอีกแล้ว
手出してんじゃ
นี่ถ้าควันจากบุหรี่ที่คุณสูบ โอ้ยจะแพ้เอ้า แป๊บเดียวจะแพ้แล้วเอ้า เฮ้ยหลบปุ๊บ หลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล โอ้ย
お前ら邪魔だ。
เฮ้ยอย่าแพ้ยังแพ้ไม่ได้ โอ้แพ้ เรียบร้อยครับกัปตันบากี้กู มาแล้วมาเริ่มตามใหม่กันเลยนะฮะท่านผู้ชมได้ด่านมารินฟอร์ดอีกแล้ว ผมได้กินแปลกๆเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอากูนี่แหละพูดถึงตัวเอง พวกเองไปเลยเดี๋ยวผมดึงเองไอ้พวกนี้มันจะได้ไปสู้กันเลย ไง เดี๋ยวผมยืนให้ธงมันเต็มไหมไม่เอาอะไปสู้เลยเพื่อความมัน มันจะมีคนอ้อมมานะผมเห็นอยู่ ไม่มีว่ะไม่มีกูดึงธงนะ ดึงเลยครับ จักรพรรดิบากี้มาดึงธงแบบตึงๆ เรียบร้อยดึงได้แล้วเว้ย ไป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 เฮ้ยใครอ่ะ ถ้าปั่นจักรพรรดิปั๊บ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 เป็นไงเมาโก้ก็เมาโก้เหอะเมาโก้เจอเมาหมัดเอ้ยหนวดขาวยืนดู <laughs> หนวดขาวจึงก็ยืนดูเอ้ยชนะเหรอทำไปเล่นนะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย จักรพรรดิบากี้เอาหน่อยจักรพรรดิบากี้เอ้ยซันจิ เอ้ยผมเก็บซันจิได้ นี่เจอท่าอะไรไม่รู้เรียกไม่ออกเอ้ยไอ้นักมวยไอ้นักมวยตาย ดึงธงผมดึงธง เฮ้ยมันมาแล้วทันอยู่อิลฟี่ลูฟี่ <laughs> ไม่โดนไว้ฟี่โอ้ย มันเจ็บนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยชิริวสายฝนอุ้ยอุ้ยมึนเลย ไงชิริว ไงชิริว
切り捨てごめん。
ฮะเฮ้ยชนะเฉย <laughs> เฮ้ยฮานะเนี่ย ที่ผมเล่นบากี้มาทั้งหมดผมเพิ่งชนะเนี่ย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ชนะแบบไม่ค่อยภูมิใจว่ะ โอ้โหไอ้ลูฟี่3ตัว แล้วก็แจ็คตัวหนึ่ง ผมไม่ชอบเลยแจ็คอะไอ้แจ็คแม่ง skill มันไกล เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แป๊บนึง ดูเชิงดูเชิง ไอ้แจ็คมาแล้วผมไม่ชอบมัน ผมเกลียดมันมาก ปืนแยกส่วนบาร์กี้ เดี๋ยวผมหนีไปดึงธง ผมหนีไปดึงธงก่อน ไม่อยากสู้เว้ย เขาเรียกว่าอยู่เป็น ไปดึงธงดึงธง ไปดึงไปดึงไปดึงไอ้ฟี่ เฮ้ยมันมากันเต็มเลย ท่าปั่นบากี้นี่ เป็นไงมึงเจอท่าปั่นบากี้สี่จักรพรรดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดึงธงต่อเปล่า เหลือแค่กี่ธงสองธงเอง ปืนบากี้ นี่ไงโดนโดนโดนแจ็คก็แจ็คเถอะ กูสี่จักรพรรดินะเว้ยอุ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้โหช้าง โอ้โหมึงไม่เกะเอ้ยมันมาอีกแล้ว มันไม่เกรงใจระดับสี่จักรพรรดิเลย เดี๋ยวซีซ่าคราว ซีซ่าคราวเหรอ ไอ้แจ็คมาอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมหนีกัน โอ้โหแก๊สมันแรงว่ะโอ้ยผมตัน โอ้โห ไอ้แจ็คมึงอีกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยแจ็คทำอะไร ไปเลยซาชิงิ
海賊どもと馴れ。
ถ้าควันจากบุหรี่ที่คุณสูบ
จากบุหรี่ที่คุณสูบ
นี่ไงนี่ไงถ้าจากบุหรี่ที่คุณสูบ มาแจ็คมาแจ็คจะหนีดิแจ็ค แจ็คหนีแล้วแจ็ค <laughs> แจ็ควิ่งติดประตู โอ้ยโอ้โห
つけ上がるなよ。
โอ้โหแรงไปอ่ะ แจ็คมึงแรงไปเปล่า ถ้าหมุนจักรพรรดิ ไงแจ็ค ถ้าปืนจักรพรรดิ นี่ไงนี่ไงนั่นไง ไปแล้วฮะไปแล้วรู้ตัวอยู่ว่าสู้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ย อะไรมึงตีอะไรเฮ้ย มึงตีอะไรเฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อน ดึงแบบหน้าด้านๆนี้เอา โอ้โหแพ้ถ้าผมดึงทันนะ <laughs> มันไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวผมจะดันไปข้างหน้าเลย แต่ดันตรงๆคงไม่ไหว งั้นขออ้อมไปแล้วกันเดี๋ยวผมดึงธงเอง <laughs> ผมอ้อมแล้ว มันจะมีใครมาจะเอ๋กันเราไหม ใครวะไอ้ฟี่เหรอ ช่างมันช่างมัน ตีกันไปตีกันไป เฮ้ยหนวดดำมันวิ่งมาหาผม กูหนีละ ปืนบากี้ นี่อะเจอปืนบากี้กันไปดิ เฮ้ย โอ้โหมันต่อยผมสองที มึงต่อยจักรพรรดิสองทีเหรอผมดึงไงตรงเนี้ย เอาไอ้ฟี่กูคิดว่าพวกเดียวกัน คนละพวกนี่หว่าทาชิงิไป
海賊どもと馴れ合うな。
ดึงแป๊บนึง ไอ้หนวดดำมันยึกยักยึกยักผมดึงเลย ไม่ทันโว้ย
さっさとケリをつけろ。
เฮ้อ ไม่ทันหรอก ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมาลอยมาเข้าจมูกผม <laughs> นี่
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผม
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยใครจะเอาก็เอานั่นแหละ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยตายเลย กราบก็กราบเพิ่มหมุนตัวมหาปลัย นี่ไงเป็นไงละมึงเจ็บปะสิ เจ็บปะสิเฮ้ย จุกแล้วกู เดี๋ยวผมโอ้ยโอ้ยจะตาย เอ้ยชัว อีก10 วิ ไปโรลิงมาไปโรลิงอ่ะ โอ้ยโอ้โหโดนยำเรียบร้อยแพ้อีกแล้วกู ก็โอเคนะท่านผู้ชมจักรพรรดิบากี้นะครับก็สมกันแล้วที่เป็นจักรพรรดินะครับ <laughs>
はめられた。
ก็ถ้าเกิดใครชอบเกมวันพีนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องแล้วด้วยนะครับผม ที่ผมเล่นอย่างนี้นะผมไม่ได้เอามาโยนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมวันนี้สี่จักรพรรดิบากี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม